สื่อการอาบน้ำทารก List if contents อุปกรณ์สำหรับอาบน้ำทารก 1. ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ 2. ผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก 3. ชุดที่ใส่สำหรับเด็ก 4. อาจจะมีแพมเพิร์ส 5. สำลีที่ใช้สำหรับเช็ดทารก กรณีที่ทารกขับถ่ายมีอุจจาระ 6. สบู่อาบน้ำ 7. กะละมังอาบน้ำ 8. น้ำร้อนสำหรับผสมน้ำให้พอดีกับทารก 9. อุปกรณ์ที่ใช้วัดเพื่อประเมินอุณหภูมิกายของทารก ในกรณีที่ทารกออกมาปกติจะไม่วัดอุณหภูมิทางก้น แต่จะวัดทางรักแร้ 10. อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเช็ดสะดือ Normal Saline 11. สำลีคอตตอน ซึ่งนิยมจะใช้เป็นแบบไม้ และก็ 12 นะคะ จะเป็นแอลกอฮอล์ 70% การสระผมทารก เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วให้ทดสอบน้ำ น้ำที่ใช้เป็นน้ำธรรมดาทั่วไป หลังจากนั้นค่อยๆรินน้ำร้อนมาผสม ค่อยๆรินแล้วทดสอบว่าน้ำอุ่นพอเหมาะ อาจจะใช้หลังมือหรือข้อศอกในการทดสอบ เมื่อเตรียมน้ำเสร็จแล้วมาดูทารก ซึ่งจะต้องเตรียมสถานที่ให้พร้อมก่อน โดยจะต้องปิดพัดลมให้เรียบร้อยก่อน เพราะเด็กจะสูญเสียความร้อนออกจากร่างกาย ในการเตรียมทารกก่อนลงอ่าง โดยจะดูจากการขับถ่ายของทารก ในกรณีที่เราเช็ดทำความสะอาดให้แล้ว จะตามด้วยการถอดเสื้อผ้าเด็ก กรณีที่เด็กไม่เปื้อนอะไรให้ใส่แพมเพิร์สไว้เพื่อป้องกันเด็กขับถ่ายขณะอาบน้ำ ในการห่อตัวทารก วางทารกในส่วนที่ 1 ของผ้าให้แขนแนบลำตัว ใช้แขนอีกข้างทับผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าหลุด ตามด้วยใช้ผ้าที่เหลืออีก 3 ส่วนในการห่อตัวทารก เวลาอุ้มทารกให้ประคองศีรษะและท้ายทอยของทารก ในกรณีที่แม่มีผ้ายางอาจจะใช้ผ้ายางรองเพื่อป้องกันการเปียกของน้ำ ต่อไปใช้ผ้าชุบน้ำ บิดหมาดๆ เช็ดหน้าทารก ไม่ต้องฟอกสบู่ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสระผมทารก แม่ประคองศีรษะทารก อุ้มลูกเป็นท่าฟุตบอล โดยอุ้มข้างที่ไม่ถนัด เช่นถนัดข้างขวา ก็ให้แม่อุ้มในมือซ้าย เพื่อมือข้างที่ถนัดจะได้เอาไว้ทำความสะอาดผมของทารก ใช้นิ้วโป้งและนิ้วกลางปิดใบหูเพื่อป้องกันน้ำเข้าหู จากนั้นชุบน้ำหมาดๆลูบไปที่บริเวณศีรษะของทารก แล้วใช้น้ำยาฟอกที่มือเราให้เกิดฟอง ตามด้วยวิธีการใช้การลูบไปที่หนังศีรษะลูก ไม่เกา จะเป็นการนวดหนังศีรษะให้ทั่ว ขั้นตอนนี้นะคะควรจะทำเร็ว ไม่งั้นเด็กจะหนาว จากนั้นล้างน้ำให้สะอาด เมื่อเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆประคองทารกวางลง โดยใช้ผ้าอีกส่วนหนึ่งเช็ดที่ศีรษะทารก และใช้มืออีกข้างประคองศีรษะของทารก โดยในการเช็ดเราต้องเช็ดทั้งหัวนะคะ การอาบน้ำทารก ก่อนอาบน้ำคลี่ผ้าออกเพื่อถอดแพมเพิร์ส ในกรณีถ้ามีอุจจาระหรือปัสสาวะก็ให้เช็ดออกก่อน ในการอาบน้ำมี2แบบ แบบที่1จะเป็นการฟอกบนเตียง แบบที่2จะเป็นการฟอกตัวบนกะละมัง โดยจะเริ่มจากการเปลี่ยนน้ำและผสมน้ำใหม่เหมือนขั้นตอนแรก ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดตัวทารก ให้เด็กรู้สึกว่าได้ลงน้ำ ใช้น้ำยาฟอก โดยฟอกลำตัว คอ แขน ขา ขาหนีบ ยกเว้นตรงมือ จะเอาไว้ฟอกทีหลัง เพราะว่าเด็กอาจจะดิ้นแล้วก็อมได้ โดยจะเป็นการนวดตัวทารกไปด้วย หลังจากนั้นนำทารกลงอ่าง โดยประคองศีรษะของทารก อีกมือประคองก้น แล้วล้างเอาน้ำออกให้หมด ในการเตรียมน้ำควรจะท่วมตัวทารกเพื่อไม่ให้ทารกหนาว ล้างด้านหน้าวิธีประคอง นำนิ้วกลางนิ้วโป้งประคองตรงท้ายทอยทารก ก็ฟอกมือทารกตามไปด้วย ใช้มือด้านขวาประคองที่รักแร้ทารก นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ประคองที่คาง แล้วก็มาด้านหลัง ใช้มืออีกข้างประคองศีรษะและท้ายทอย ส่วนมืออีกข้างใช้ประคองก้น ค่อยๆวางแล้วรีบซับตัวให้แห้ง การแต่งตัวทารก เปลี่ยนเป็นผ้าใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันการสูญเสียความร้อนออกจากทารก โดยเวลาที่จะสวมเสื้อผ้าให้ทารกนะคะ ควรจะใช้มือสอดเข้าไปในเสื้อแล้วก็จับมือเด็กทารกนะคะ เวลาเด็กดิ้นจะได้ไม่หลุด เวลาจะผูกเสื้อทารก จะจับทารกนอนตะแคงเล็กน้อย แล้วผูกเชือกเป็นเงื่อนกระตุก การเช็ดตาทารก ล้างมือ ทำความสะอาด 7 ขั้นตอน 20 วินาที ใช้ 0.9% Normal Saline หยดไปที่สำลี จับสำลีขึ้นมา 2 ก้อน แบมือแล้ววาง โดยใช้ด้านในในการเช็ดตาทารก ซึ่งจะใช้นิ้วกลางหรือนิ้วชี้ในการประคองศีรษะทารก เพื่อป้องกันไม่ให้ทารกดิ้น เช็ดจากหัวตาไปหางตาข้างละ 1 ก้อน หากเช็คดูแล้วว่ามี discharge ก็สามารถเปลี่ยนก้อนใหม่ได้ การเช็ดสะดือทารก ในการเช็ดสะดือทารกหลังคลอดได้ 1 วัน สะดือทารกจะเปียกอยู่ โดยเช็ดสะดือแบบเปียกส่วนใหญ่จะใช้สำลีคอตตอนบัดแบบไม้ เนื่องจากจับได้ง่ายกว่า โดยเท 70% ลงสำลีแอลกอฮอล์ ซึ่งก่อนจะเทนะคะ เราจะทำการเทเล็กน้อยนะคะ เพื่อล้างปากขวด โดยจะมีเชื้อโรคติดอยู่ที่ปากขวดนะคะ ก่อนที่จะเทใส่ไม้ จากนั้นจะนำสำลีที่ถูกเทใส่แอลกอฮอล์แล้วนะคะ ไว้ในถุงเช่นเดิมค่ะ เช็ดสะดือแบบเปียก ไม้แรกจะเช็ดด้านบน ไม้ที่ 2 จะเช็ดจากปลายสะดือถึงโคนสะดือพร้อมกับหมุนคอตตอนบัดไปด้วย ไม้ที่ 3 จะเช็ดตรงบริเวณโคนสะดือวนออกรอบนอก และไม้สุดท้ายจะเช็ดบริเวณโคนซ้ำ ต่อไปจะเป็นการเช็ดสะดือแบบแห้ง หยิบไม้พันสำลี ชุบด้วยแอลกอฮอล์ 70% การเช็ดสะดือแบบแห้ง ให้จับสายสะดือขึ้นมา เช็ดโคนสะดือก่อน โดยเช็ดจากในออกนอกพร้อมกับหมุนไม้ สังเกตรอบๆสะดือมีบวมแดงหรือเปล่า ไม้ที่สองจะเช็ดจากโคนสะดือไปรอบๆ ไม้ที่สามปลายสะดือปาดออก ไม้สุดท้ายเช็ดบริเวณรอบๆสะดือวนออกนอกประมาณ 1-2 นิ้ว การห่อตัวทารก จับผ้ามาเป็นมุม ประคองตัวทารกขึ้นมา โดยวางตัวทารกบริเวณมุมของผ้า รีดผ้าเข้ากับมุมศีรษะ จับแขนทารกแนบกับลำตัว โดยประคองเอาผ้าแนบมาด้านนี้ เอาแขนทับไว้ข้างๆทารก อีกข้างหนึ่งนะคะ พันพาดผ่านตัว หักมุมนิดหนึ่ง จะได้ห่อตัวทารกได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอสอนอาบน้ำทารกนะคะ ได้จบเป็นที่เรียบร้อย หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ นางสาวปนัดดาขอขอบคุณค่ะ